ยังมีอีกเคสหนึ่งค่ะคือขนฝิ่นดิบนะคะถึง เก้าร้อย กรัมค่ะเข้ามานะคะหลังจากนั้นก็คือมีการส่งต่อในประเทศมีการจ้างวานต่อด้วยนะคะแต่ว่ามีการระบุว่าให้กับลูกค้าชาวม้งค่ะซึ่งการจ้างครั้งนี้ก็มูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาทค่ะมีการเปิดเผยนะคะจากนายด่านศุลกากรค่ะที่หนองคายระบุนะคะมีการจับกลุ่มได้ค่ะโดยขณะที่ผู้โดยสารลงทำพิธีตรวจค้นคนเข้าเมืองนะคะพบถุงพลาสติกสีเขียวอ่อนภายในบรรจุกล่องนมสองกล่องแขวนไว้ที่เบาะที่นั่งแถวสองตอนด้านขวาของท้ายรถตรวจสอบก็เป็นฝิ่นดิบ สิบสี่ ห่อค่ะของนายเยี่ยกัวหวังอายุ หกสิบหก ปีเดินทางมาจากที่สปป.ลาวจากนั้นก็คือค้นเป้นะคะสะพายก็พบขวดน้ำหวานหนึ่งขวดใส่ฝิ่นดิบนะคะอีกสิบห่อค่ะแล้วก็ในกระเป๋าคาดเอวมีอีกสองห่อก็รวมเป็น ยี่สิบหก ห่อน้ำหนักรวม เก้าร้อย กรัมนะคะจึงจับกุมไว้ค่ะให้การรับสารภาพนะคะว่าฝิ่นดิบที่ขนมาได้รับการว่าจ้างจากม้งซึ่งชาวม้งก็อยู่ที่ภูดอยจำนวนเม็ดเงินก็คือ ห้าหมื่น บาทนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกเพื่อจะไปส่งให้กับลูกค้าที่เป็นชาวม้งเหมือนกันอาศัยอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวแล้วก็ตำรวจก็จะดำเนินการตามคดีต่อไปค่ะ